วันนี้ก็ มารีวิวหน้าบ้านนั่นเพื่อน เป็นบ้านของคนบ้านนอกเนาะตรงนี้ บรรยากาศดีมากเลยเพื่อนตอนเย็น ตอนนี้ก็เป็นเวลา ห้าโมงแล้วเพื่อน เมื่อกี้ถ่ายไปรอบหนึ่งแล้วเนาะ ภาพสั่นมากเลย ถ่ายไปประมาณสิบกว่านาทีนะ ภาพสั่นมากใช้ไม่ได้เลยเพื่อน อุตส่าห์พูดเป็นชั่วโมงชั่วโมงเนาะ ว่าจะลงให้เพื่อนได้ชมตั้งแต่สี่โมงเนาะ แต่ยังถ่ายไม่ได้เนาะ เลยต้องมาถ่ายใหม่เนาะ ตรงนี้ก็เป็นหน้าบ้านนะเพื่อน นี่ข้างหน้าบ้าน วันนี้มารีวิวบ้านเจ้าของเด้อเพื่อน บ้านคนบ้านนอก ไม่ได้รีวิวขายเด้อเพื่อนแต่รีวิวให้เพื่อนๆดูเฉยๆ ไม่ต้องโทรมาเด้อเพื่อน ไม่ได้รีวิวขายเด้อตอนนี้รีวิวรีวิวให้ดูเฉยๆเนาะ ว่าหน้าบ้านของคนบ้านนอกเป็นยังไงเนาะ เห็นแต่ในคลิปแต่ไม่ได้เห็น เห็นแต่ถ่ายที่อื่นเนาะไม่ได้ถ่ายบ้านตัวเองเนาะ วิ่งอีกแล้ว ตรงนี้ก็เป็นควายนะ อยู่หน้าบ้านเพื่อน มีควายอยู่ กำลังกินหญ้าอยู่ บรรยากาศตอนเย็นๆเนาะ โอ้ย บรรยากาศดีมากเพื่อน ตรงนี้ก็ จะอยู่ห่างจากตัวเมืองเนาะเพื่อน ประมาณ ยี่สิบ กิโล ถ้ามาจากตัวเมืองสุรินทร์เนาะ ก็มาทางทิศเหนือของตัวเมืองเนาะเพื่อน ขับรถมาทางทิศเหนือประมาณ ยี่สิบ กิโลก็ถึงเนาะ จะอยู่ห่างจากตัวเมืองนิดหนึ่งเนาะ ตรงนี้ก็เป็นข้าวนะเพื่อนงอกมาเอง ไม่ได้ปลูกแล้วเม็ดเขาร่วงมา ยุงข้าวจะอยู่ใกล้ๆเนาะ ออกรวงแล้วตอนนี้ สี่ห้าต้นนี่ <laughs> ก็เป็นเขตของตัวจังหวัดสุรินทร์นะเพื่อน แต่อยู่ตามชนบทเนาะ ตรงนี้ก็ เป็น เขตของจังหวัดสุรินทร์ ห่างจากตัวเมือง ยี่สิบ กิโลเนาะ ตอนนี้ก็มารีวิวบ้านให้เพื่อนๆได้ชมเนาะ ตอน อากาศตอนเย็นเนาะเพื่อน อากาศเย็นมาก วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบ ประมาณ ยี่สิบสี่ เนาะ ที่สี่ น่าจะวันที่สี่กันตุลาคมเนาะเพื่อน ไก่ก็หากินในทุ่งหญ้าเนาะตรงนี้ ควายก็หากินหน้าบ้านเพื่อน ก็ไม่ได้ออกไปไหนไกลเนาะเพื่อนนี่ ให้เพื่อนชมวิวรอบๆบ้านของคนบ้านนอกเนาะไม่ได้ออกไปไหนไกล ไม่ได้ออกไปไกลวันนี้ มารีวิวบ้านเจ้าของนั่นเพื่อนวันนี้ ไม่ได้รีวิวขายเริ่มเพื่อนรีวิวให้ชมเฉยๆอย่าเพิ่งโทรมาด้วยตอนนี้ยังไม่ได้ขาย <laughs> ยังไม่มีที่อยู่สำรองไว้ <laughs> ก็ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจคนบ้านนอกด้วยเพื่อนนี่ ได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปเนาะ